คุณพูดรอบที่สิบแล้วนะคะ คุณรู้ตัวไหม <laughs> ก็น่ารักค่ะ เขาก็น่ารักเขาหล่อเขาหล่อค่ะอ่า
ภูมิใจไหมคะแฟนหล่อ
เออก็ก็ส่งมาขนาดนี้ก็ภูมิใจค่ะ ภูมิใจค่ะ
ขอบคุณเขายังไงไหมคะที่เขาเหมือนว่า
เขาหล่อ
ทุ่มให้เรา
<laughs> ก็ขอบคุณเขาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขารู้ว่าชมว่าเขาหล่อเขาก็จะดีใจมากเนี่ยก็ happy
อ่าจริงๆในในความรู้สึกเราหล่อไหม
เขาก็น่ารักนะ คือเราอ่ะไม่ได้มองเขาที่ความหล่ออะค่ะ คือเรามองเขาที่ว่าเขาเขาทำให้เราสบายใจในในจุดในข้อดีของเขาอะนะคะ ที่เป็นข้อดีที่ทำให้เรารู้สึกว่ายึดติดได้ เพราะรู้สึกว่ามันเขาเป็น safe zone ของเราอะค่ะ แล้วก็แบบให้กำลังใจ ไม่ค่อยทะเลาะทะเลาะกันน้อยมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความเขามีความเป็นตัวเองตัวของตัวเองสูง เราก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูง เราสองคนสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองกันได้ แต่แบบมาเจอกันครึ่งทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราไม่ต้องเปลี่ยน เขาก็ไม่ต้องเปลี่ยน คือเข้าใจในหน้าที่การทำงานกันเขาเข้าใจในงานของเกรซแบบมาก แบบว่า
ฉากเลิฟซีนก็ไม่ไม่
ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ค่ะ
ไม่ติด ไม่ดู
ไม่ดูใช่
<laughs>
<laughs> บ้าก็ดูค่ะ
เออ
ก็ติดตามผลงานอะไรอย่างเงี้ยอืม
เขาแซวออกอาการแซวแซวแบบกึ่งกึ่งหวงหวงเลย
ไม่มีค่ะ ไม่ค่อยคือจะแบบว่าเออแซวๆแบบโหอันนี้แบบอืมอันนี้แหมดุเดือดนะอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นก็แซวแบบแซวแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นแหละเออ
ไม่มีการแบบว่าหึงจริงจังอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
อ่ะวันเกิดจัดเต็มแล้ววาเลนไทน์จ้า
วาเลนไทน์เนี่ยยังคิดอยู่เลยเนี่ยอีกสองวันยังหาที่ลงไม่ได้เลยอะยังไม่รู้เลยว่าจะไปกินข้าวที่ไหนก็บอกเขาแล้วว่า ถ้าไม่กินที่ไหน ถ้าไม่ไปหามาหาที่กินไม่ได้ก็มานั่งกินชาบูกันที่บ้านดิฉัน
อ่า
กับครอบครัวดิฉัน มันก็เป็นวันของความรักเหมือนกันอ่า
อ่า
มันไม่ได้ว่าต้องไปกินกันสองคนถูกไหมคะก็นั่นแหละ เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้เอ่อร้านอาหารนะคะเขาก็ต้องเว้นระยะห่าง แล้วเขาก็รับจำนวนโต๊ะได้น้อยขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องไปกินแย่งกินกับใครไปอยู่รวมกันกับใครไม่ได้ซีเรียสวันเขาเป็นคนไม่ซีเรียสเรื่องแบบ
เทศกาล
วาระโอกาสเทศกาลมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเค ก็คุยกันแล้วว่าถ้าไม่มีอะไรไม่เราไม่รู้จะไปกันที่ไหนก็เราก็กินชาบูกันง่าย ๆ ที่บ้านเราสั่งอะไรมากินกันอะไรอย่างเงี้ยง่าย ๆ ก็ได้
ก็ทุกวันเป็นวัน
ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่อ่ะโอเค เป็น feel นี้นะง่าย ๆ บ้างไม่ได้จำเป็นจะต้องไปกินแบบที่ร้านอาหารอะไรตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอืมเอาง่าย ๆ บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับคนนี้มองอนาคตร่วมกันไหมมองเห็น
จริง ๆ แล้วอะก็มองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ที่ที่เหมือนแบบที่รู้สึกว่าเราเรามาเจอกันในช่วงเวลาเนี้ยมันเหมือนมันเหมือนเขา support เราในหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเรามีเป้าหมายในการทำงานชัดมากขึ้น บางทีเราทำงานเราคบกับบางคนที่ปัญหาเอาเพลงขึ้นเรา เราคบกับบางคนที่แบบ เรามีปัญหาเรื่องความรักมากชีวิตเราก็จะโฟกัสแต่ความรัก
อืม
แต่พอมันไม่ได้มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับความรักให้เราจะต้องโฟกัสหรือมีปัญหามากอะเราก็พุ่งทุกอย่างกับงานเลยเพราะฉะนั้นปีนี้เกรซจะแบบลุยงานล้วนๆจะได้เห็นในบทบาทอีกหลายๆอย่างที่ยังไม่เคยเห็นทำเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าโอเคเราได้โฟกัสกับงานมากขึ้นก็ดีใจที่เขาแบบ support ในด้านตรงนี้อะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเรื่องเวลาเลยเวลาที่ไม่ได้เจอกันเขาก็โอเคขับรถมาเจอกันหน้าบ้านขับรถมากินข้าวแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าโอเค support ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถือว่าลงตัวที่สุดเลยป่ะพี่
ฮั่นแน่
นั่นนะ
ก็ลงตัวค่ะถือว่าลงตัวเลยใช่
อนาคตร่วมกัน
เป็นเรื่องของอนาคต อนาคตก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตไปแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะตอนนี้ก็ยังสนุกสนานกับการทำงานอยู่พอเราออกมาเป็นอิสระเราก็เริ่มที่จะเหมือนเหมือนเราเริ่มเป็นคนใหม่อ่ะอืมเราเริ่มได้ทำอะไรใหม่ๆได้แบบว่าได้ได้ออกมาทำอะไรใหม่ๆได้เป็นตัวเองมากขึ้นได้ทำงานกับคนกลุ่มใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เริ่มเริ่มเหมือนเหมือนจุดไฟอีกครั้งหนึ่งอะเลยยังไม่ได้อยากคิดในเรื่องของการแต่งงานเพราะเรายังไม่สามารถที่จะดูแลครอบครัวเราได้ได้ดีขนาดนั้นเลยตอนเนี้ย
ที่ที่บ้าน
เกรซก็ยังออกมาทำงานทุกวันเลยอย่างเงี้ยยัง
ที่บ้านห่วงไหมที่บ้านห่วงหรือเร่งหรืออะไรมีไหม
อะไรนะคะ คุณพ่อมีถามบ้างอะไรเงี้ยเพราะคุณพ่อก็จะอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่เราใช่แล้วเราเป็นลูกคนโตด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามแหละว่าเออเออวางคิดอะไรยังไงไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเราก็คิดไว้แต่ว่าอีกปีสองปีนี้ยังไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าเรายังอยากที่จะทำงานอยู่แล้วเหมือนเราเริ่มมีไฟอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอยากที่จะลองทำอะไรที่เรายังไม่เคยทำแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่กำลังเตรียมงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
โตด้วย เมื่อไหร่
พอเราบอกไปปีสองปีพ่อว่าไงบ้างว่าไม่ใช่อีกปี
ค่ะใช่
เออ
สองปีมีถอนหายใจแรงๆไหม
เพราะถอนหายใจ
ก็มีเฮ่อบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเขาก็ไม่ได้กดดันนะคะคุณพ่อคุณแม่แบบเลี้ยงแบบไม่กดดันชีวิตเป็นของเราอะไรอย่างเงี้ยสบายๆเขาก็แค่แบบว่าเออ
เออ
support อะไรอย่างเงี้ยให้คำแนะนำเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ายังไม่ได้มีเซนส์ว่าจะถูกขอแต่งงาน
ยัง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 ไม่มีแน่ๆภายในปีสองปีนี้
ฉันยังไม่
ไม่ได้เขียนข่าวแน่นอนบอกเลยยังไม่ใช่อะไรนะคะ
แกน
อะอะไรนะ
ไอแกนไอแกนแต่งก่อนไหม
แกนแกนแกน
อุ๊ยอันนี้ก็ไม่รู้นะคะคุณก็ต้องไปถามเอาเอง
เออ
ไม่รู้ไม่แกนเหรอแกนคิดคิดว่าไม่น่านะไม่น่าเหมือนกันเพราะตอนนี้แกนก็กำลังยุ่งออกซิงเกิลของตัวเองเพราะเขาเพิ่งออกมาแบบทำเองไงคะแล้วก็จะยังยุ่งในอีกปีสองปีนี้แน่นอนไม่ใช่แน่นอนค่ะ
เออ
ไม่แซงพี่ด้วย
ไม่แซงห้ามแซงค่ะ
<laughs>
เวิร์ดนะ
เออ
โอเคค่ะ
ค่ะ